เป็นที่ประจักษ์ว่า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเป็นพระมหากษัตริย์นักพัฒนาผู้ทรงทุ่มเทพระวรกายอุทิศพระองค์เพื่อแผ่นดินไทยมาโดยตลอด ทรงคิดค้นทฤษฎีการพัฒนารูปแบบต่างๆและทรงเข้าพระราชหฤทัยอย่างลึกซึ้งถึงหลักการพัฒนาที่ยั่งยืน ที่สำคัญทรงเป็นนักบริหารงานพัฒนาผู้มีพระปรีชาสามารถเป็นอย่างยิ่ง โดยทรงเป็นผู้นำในการผสานความร่วมมือของหน่วยงานต่างๆเพื่อให้การช่วยเหลือประชาชนเกิดประสิทธิผลสูงสุด และหลักความร่วมมือนี้คือปัจจัยสำคัญประการหนึ่งของการดำเนินงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริจนประสบความสำเร็จ นอกจากนี้แนวพระราชดำริต่างๆยังเป็นต้นแบบ
เป็นพื้นที่สามารถหารายได้ให้แก่ชุมชนหรือพื้นที่ส่วน
ให้ผู้ปฏิบัติงาน พัฒนาสามารถน้อมนำไปประยุกต์ใช้ให้เกิดความเหมาะสมในทุกภาคส่วน สำนักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ หรือสำนักงานกปร นอกจากเป็นหน่วยงานกลางในการดำเนินงานสนองพระราชดำริในโครงการต่างๆแล้ว ยังมีบทบาทสำคัญในการรวบรวมประมวลแนวพระราชดำริ ตลอดจนทฤษฎีและหลักการพัฒนาของพระองค์เผยแพร่สู่ประชาชนอย่างกว้างขวาง ทั้งในรูปแบบการจัดพิมพ์หนังสือเฉลิมพระเกียรติ คู่มือปฏิบัติตามแนวพระราชดำริที่บังเกิดผลสำเร็จสู่ประชาชน เว็บไซต์ การจัดนิทรรศการสัญจร และการเยี่ยมชมโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริทั่วทุกภูมิภาค โดยการจัดสื่อมวลชนสัญจร เพื่อนำผลสำเร็จจากการดำเนินงานในโครงการให้สาธารณชนได้น้อมนำแนวพระราชดำริไปปฏิบัติได้ดียิ่งขึ้น ตลอดเวลายาวนานนับ หกสิบ ปี ของการปฏิบัติพระราชกรณียกิจเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตประชาชน แสดงให้เห็นว่า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเป็นพระมหากษัตริย์นักพัฒนาผู้มีพระวิสัยทัศน์และพระอัจฉริยภาพอันล้ำลึก แนวพระราชดำริ ทฤษฎี และหลักการทั้งมวลที่ทรงคิดค้นนั้น คือต้นแบบอันทรงคุณค่าของการพัฒนาชีวิตคนไทยและแผ่นดินไทยอย่างยั่งยืน